สรุปแล้วนะครับ ได้กินมาม่านะครับ ได้กินมาม่าที่ เซเว่นนะครับ ไม่ไม่เชิงมาม่ามันเป็นมันแป้งอะไรสักอย่างนะ แป้งต๊อกหรือแป้งอะไรนี่นะฮะ เดี๋ยวจะหาทางกลับเดิมนะครับ ก็จะมีที่ hang out อยู่นะครับ เหมือนจะมีร้านไก่ที่ไก่ ไก่ขึ้นชื่อเขาที่กินกับเบียร์นะครับ มีร้านไก่ซอส ที่เป็นซอสเหนียวๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีวัยรุ่นมา hang out คนทำงานก็จะมี hang out อยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมๆนะครับ ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ ร้านที่เปิดไฟอยู่เงี้ยอาจจะเปิดไฟนะแต่บางทีมันปิดไปแล้วเหมือนกันนะฮะ อ่าจะได้ยินเสียงนะครับ จะมีคน hang out อยู่โซนตรงนั้นนะ ก็มีแมคโดนัลล์นะครับ แต่แมคโดนัลล์นี่น่าจะปิดแล้วนะ ส่วนใหญ่ปิดกันไปหมดแล้วครับ มีกงชานะครับ อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะ กงชา แมคโดนัลล์นะครับ โดยรวมๆแล้วตรงแถวตรงโซนตรงนี้เมียงดงค่อนข้างจะ สะดวกในเรื่องอ่า เรื่องเดินทางนะครับ เพราะว่าถ้ามาจากสนามบินนะครับ นั่งรถ เอ็กซ์เพรสนะครับ ของ ที่สนามบินอินชอนนะมาลงโซล station นะครับ แล้วก็ขึ้นสายสี่นะครับ ขึ้นสายสี่มาลงที่เมียงดงได้เลยนะครับ ปกติคนเกาหลีเขาจะมีสำเนียงเมียงดงเมียงดงนะ อาจจะต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะครับ ตอนแรกลงมาแล้วก็นึกว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามัน ลงสถานีเดียว เอ้ยสองสถานี มันใกล้เกินไปนะครับ แต่มาดูแล้วโอ้โอเคครับ ถือว่าใกล้มากเลยนะ โรงแรมก็อยู่ ในจุดที่ดีนะฮะ เห็นได้ง่ายนะ โรงแรมเราก็อยู่โซนนั้นนะครับ เป็นเนิน ก็คือด้านหน้าของโรงแรมเยื้องๆของโรงแรมเราจะเป็น เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์นะ โบสถ์คริสเตียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับ หาค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูถึงประตูโรงแรมกันเลยนะ แล้วตอนเช้าก่อนเข้าโรงแรมนะครับ เราเข้ากันตอน อ่า บ่ายสามโมงนะครับ เรามาได้นั่งจิบกาแฟสตาร์บัคนะครับ ตรงข้ามเลยนะ ก็ยังมีวัยรุ่น เดินเที่ยวกันอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้หอบ อาหารเดินมาไกลเลยเหมือนกันนะเริ่มหอบแล้วนะ ข้างหน้าเป็นเนินนะครับ ตรงขวามือเนินข้างหน้าเป็นโบสถ์นะ โรงแรมเราจะอยู่ใกล้กับร้านนี้นะครับโอลิฟยังนะครับ แล้วก็เข้าซอยนี้มาเลยนะ มาครั้งแรกอาจจะหลงนะแต่ว่า ถือว่าหาค่อนข้างง่าย เนี่ยครับ เข้ามาตรงนี้ได้เลย ก็กดลิฟต์ไปชั้นสิบห้าได้เลยนะครับโรงแรม Step In
올라갑니다. 십오 층.
โรงแรมค่อนข้างสะอาดนะครับมีอาหารเช้าด้วยนะครับ ห้องค่อนข้างสะอาดแต่ตอนนี้เราทำรก ไปเยอะมากเลยนะครับ จะถ่ายถึงหน้าห้องพอนะ โหเดินแค่นี้หอบนะเพราะว่าเราใส่แมสด้วย ในส่วนตอนเช้านะครับก็จะมีอาหารเช้าให้ซึ่งเรทราคาเนี่ยเราจองมาได้นะครับเป็นสองเตียงนะครับเตียงแฝด คืนละประมาณสองคืนละพันสองพันเก้านะครับคืนตกประมาณคืนพันห้า ถ้าหารเฉลี่ยนอนสองคนก็ประมาณเจ็ดร้อยเป็นร้อยเองฮะ